สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นเหลี่ยม เสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีตายครับ ระหว่างเต้จุฬากับเจ้าบ้านครับ อ่าโดนเกี่ยวครับ โตเตะชื่อว่ายังครับ
หนุ่ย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 
หนุ่ย
หนุ่ยมา
ตัวเตะของทางฝั่งเจ้าบ้านก็คือหนุ่ยมาบตาพุธนะครับส่วนคนที่ถือตะกร้อกำลังจะเสิร์ฟนี่ครับฉายาบอลน้อยนะครับ ไม่ใช่บอลน้อยขอนแก่นนะครับเป็นฉายาว่าบอลน้อยบ้านปลาแดกครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟตัดมาเตะรับสวย ยกใบซันแบ็ก เกือบโดนเกี่ยวครับ ได้ไหมหนึ่งเท่านั้นบอเต้ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสองแต้มไม่มีดีลครับตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่าครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ ยกสวย นี่แหละครับเต้จุฬาครับเจอแต่ของหนักๆครับ วันนี้มาเยือนสนามระยองครับ ต้องเตะให้คุ้มครับ เตะไปทั้งหมดห้าเหลี่ยมแล้วนะครับ
สนามพุทธมณฑล
บอกว่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจิวาครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดครับ ใช่ครับบอกไม่ได้ครับว่าเตะสนามไหนครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอาครับ ว่าทำไมถึงปล่อยให้มีการชุมนุมรวมตัวกันครับ
ดาวดาวอังคารดาวพลูโต สนามดาวพลูโตนะสนามดาวพลูโต
ไม่ใช่ดาวลูกไก่เหรอ เตะจุฬาเสิร์ฟไป เจ้าหนุ่ยนี่ก็รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่นะครับแต่ว่าเตะหนักจริงครับ ดูหุ่นนี่เหมือนนักบอลเหมือนกองหน้าครับ น่าจะเตะบอลดีครับเจ้าหนุ่ยครับ
รับต่อสองรับต่อสอง
แต่บอลน้อยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
โอ้ยกูเล่นน้ำเบิดมือเลยเว้ยเบิดขึ้นเลยเสิร์ฟเนี่ยเลยนะ
เตะจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ไม่ข้ามเหมือนกันครับ
หายกันหายกัน
เตะเตะเตะออกเต็มไม่เตะอายุเขาแล้ว บอลน้อยบ้านปลาแดกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เล็งแล้วครับเสิร์ฟปั่นขวามาเตะรับได้ครับยกขึ้นต้องออกเต็มแล้วครับเตะครับเอา เตะเข้าข้อครับ ไปขึ้น ขึ้นเตะเช็ควงอยู่ของไปเลยเตะ เดี๋ยวปลายเกมเอาไว้อยู่ ตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำสองหนึ่งครับ บอลน้อยเสิร์ฟตัดขวามาเตะรับสวยหันหลังใส่อย่างนี้ต้องขึ้นเตะแล้วครับ เอาเลยเดี๋ยวปลายเกมวงบอลมาเตะ เตจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไป บอลน้อยรับได้ครับยกสวยเออหือระเบิดแน่นอนครับ
ครับบ่พี่
ผมเซาโรงแรมนอนพัทยาเหรอครับ บอลน้อยเสิร์ฟ เตะเปิดสวยครับยกค่อนข้างต่ำ โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับแหมถ้าเสียดายของเจ้าบอลน้อยครับ เตจุฬาเสิร์ฟ โป่งข้ามหัวครับลูกลงครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองเท่าครับ เตจุฬาเสิร์ฟอีกทีครับ แต้มสองเท่า เสิร์ฟเข้ากลาง หนุ่ยลากเองครับ ลุกออกครับ ลงสนามไปบรรดาเซียนบอกว่าเต้จุฬาเป็นต่อเยอะครับเกมนี้ครับ แต้มสามต่อสองครับ บอลน้อย ยกมาเอาล้นเต้จุฬาเก็บแต้มได้ไหมครับต้องเด้งดากแล้วครับลูกนี้ครับอืม เตะได้ดีครับ เอาก็เด้งดากก็กระทืนตัวเนาะ ไอ้บอกว่าถือมองไหนเด้งดาก ที่คืนเตะที่มันมีมาฟังแอดมินอยู่ติเดี๋ยวนี้ เต้จุฬานำอยู่สี่ต่อสองครับ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ ออกไฟจะหมดครับ ต้องหยอดไฟนะครับใครมีเหรียญสิบ อ๋อคือ สนามที่ ระยองนะครับ มีไฟด้านบนนะครับแต่ว่าต้องเป็นตู้หยอดเหรียญครับ แต้มสี่ต่อสองครับ เตะเสิร์ฟครับหยอดไปเปิดหลังเท้าสวยยกมาเตะไปไหน ลุกออกอีกแล้วครับ แต้มห้าต่อสองครับ เตจุฬาเสิร์ฟ หนุ่ยเตะ เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ บอลน้อยบ้านปลาแดกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดซ้ายมาเต้เดินไปรอแล้วครับยกขึ้นมาได้เด้งดากแล้วครับไม่เด้งแล้วครับโมงดีเอาติดหลังเท้า ยกมาหนุ่ย โดนทำโทษครับลูกนี้ไม่ยอมเตะครับ ฝั่งทางเจ้าบ้านไล่มาเป็นสามต่อห้าครับ บอลน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟไปไหนครับเล็งแล้ว ไล่ขวาพลิกเน็ตยังอยู่ครับเตะหันดากแล้วครับ เตะข้ามไปอืมสวยงามครับ อ่ะขอบคุณครับไม่ต้องตบมือให้ผมครับไม่ต้องตบมือให้ผม แต้มห้าต่อสามครับ <laughs> เสิร์ฟยอดไปบอลน้อยเปิดยกสวย ลูกออก อ๋อลูกดีครับ <laughs> เออคุยกับทางพุ่นเลยครับ แต้มสามต่อห้าครับ บอลน้อยเสิร์ฟหยอดซ้ายเตะเปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับ ต้องเตะตรงนี้แล้วครับเตะข้ามไปเอาหนุ่ยเปิดได้ บอลน้อยยกสวย ยังอยู่ยังอยู่เตะทำไงเวอร์โอ้โหสวยงามครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์เป็นต่อครับ เตะจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับห้าต่อสาม โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ห้าสามสามห้า
เอาเปลี่ยนมาเป็นเจ้าหนุ่ยเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับ หนุ่ยเสิร์ฟ เตะเปิดสวยครับ ลูกนี้ได้เด้งดากแล้วครับเด้งเตะดีครับเหมือนจะเตะแป๊กครับลูกนี้ครับ
ตั้งใจดึงออกซ้ายแล้วมันได้
ว้ายตั้งใจแล้วนะ
ตั้งใจดึงออกซ้าย
แป๊กไม่ใช่เหรอ เตะจุฬาเสิร์ฟครับห้าต่อสามเสือโป่งข้ามหัวไปหน่วยเปิดสวย บอลน้อยยกห่างนิดนึงครับ อืมเจ้าหนุ่ยยังเตะได้ดีครับ สามต่อห้าครับ เตะเปิดสวย ยกเตะดีเอาติดเข่าอืม เออเล่นโหดๆจังสี่นะแม่ เออ
ได้ชัวร์ ว่าก็สีเหลือกี่ตัว
ยาสูบเสีย
อ๋อขอได้ครับ
เอาผมจะขายตัวตัวม้วนละยี่สิบเป็น
เอาได้ครับได้ได้ มวนละสามสิบกับบ่ซื้อ
เอาพากันหลงเหลี่ยมละบาดนี่
ฮะ โอ้ยบ่ต้องซื้อดอกบ่ต้องซื้อดอกเอาเลยครับเอาเลยครับ บ่เป็นหยังครับ ข้างขอตัวที่สองผมด่าเลย <laughs> สำหรับยาวให้ได้ แต่คนอื่นผมไม่ให้นะ เอามาดูเกมในกระต่อครับ คือบรรดาท่านผู้ชมข้างสนามชอบชวนแอดมินโสครับ
อะไรคือคำว่าโสเนี่ย
<laughs>
บ่งบอกอีสานเต็มเลยเลยพี่ โอ้ยบ้านข่อยก็เอิ้นโสกันเด้อ
แต้มสามต่อหกครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เสิร์ฟทะลุเลยครับ
เสิร์ฟทะลุมิติ แต้มหกต่อสามครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟโป่งข้ามหัวไป นุ้ย โอ้โห ลูกออกครับ ออกประมาณสองคืบแมงวันเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มี มีโค้ชไปกวนเจ้าบอลน้อยครับ
กูบอกแล้วเอาโซ่ล่ามไว้ โซ่นะเอาโซ่ล่ามไว้นี่นะนะ
แบบสามต่อหก บอลน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้เปิดสวย ดูท่ายกแล้วสลับขาปาดดีครับ เจ้าเต้วันนี้เตะเป็นเหลี่ยมที่สี่แล้วนะครับ พละกำลังยังเหลือเฟือครับ เต้เสิร์ฟไปยอด หน่วยเปิดสวย ระเบิด ผมเตะนะครับ คุณเคยเห็นผมซันแบ็กหรือยังครับ ไม่เป็นเลย ให้ข้ามหลังเท้านี่ผมข้ามไม่เป็นเลย เต้เสียวันเน็ตดู บ่ได้ครับ บ่ทันกลับเองครับ หกสามครับ บอลน้อยเปิดยกล้นหรือเปล่า เอ้า แหมเจ้าหนุ่ยยังตามมาโหม่งได้ครับ ล็อกลอยล็อกลอยเต้
อะไรชี้หน้าอะไร ชี้หน้าอะไรอ๋อ
บอลน้อยเสิร์ฟครับ เต้รับได้ครับ ยกขึ้น ปาดโดนเกี่ยวเสียหรือเปล่าเสียแล้ว ดึงเตะดึงเตะฝืนเตะโลดเตะขึ้นยังไงฮัทไทย ไล่มาเป็นสี่ต่อหกครับฝั่งทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ แต้มหกต่อสี่ครับ เตะเสิร์ฟ หน่วยเปิดสวยลากเตะเองครับ เออคุณเม่นครับเม่นครับเม่นครับ เม่นเม่นเม่น เม่นเม่นอย่าสูบบุหรี่ใกล้นักกีฬาผมครับนักกีฬาผมไม่สูบบุหรี่ครับขอโทษนะครับขอโทษครับ เดี๋ยวนักกีฬาผมเมาครับ ครับ ตะกร้อเข้าเส้นครับ ใช่ครับช่องทางช่อง YouTube ครับ YouTube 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 ครับในช่อง YouTube ครับ แต้มสี่ต่อหกครับ ครับ บอลน้อยเสิร์ฟขวามาเตะเปิดได้ครับ ยกอย่างนี้ก็ได้เด้งดากแล้วครับเด้งดากดีครับลูกนี้ครับ
เบอร์รับเบอร์รับ
เตะจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ หนุ่ยเปิดสวยครับ หนุ่ยเตะดีครับ
ไอ้ยาไม่ได้ของ
บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มสี่ต่อหกครับ
ขนาดมันซ้อมมันยังเสิร์ฟสี่เมตรอยู่เลย
บอลน้อยเสิร์ฟหยอดมาเตะยังรับไว้ได้ครับเฮ้ยระวังเสา โอ้โห ผม ลูกนี้กลัวเจ้าเต้จะเจ็บเอาครับ
เดี่ยวตัวหมุนตัวเบอร์อีก
แต้มหกต่อสี่
สี่ปีที่แล้ว
หน่วยลากเอง ฟาว แต้มเจ็ดต่อสี่ครับลูกนี้ฟาวครับ
ก็ว่าถึงเน็ตเนาะเน็ต
แต้มเจ็ดต่อสี่ครับเต้จุฬาเสิร์ฟครับเสิร์ฟโป่งข้ามหัวไปหน่วยเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลน้อยยกมาแต่ย้อนหรือเปล่าโอ้โห เตะโหดเหมือนโกรธกรรมการครับ สี่ต่อเจ็ดครับ บอลน้อย เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเตะเปิดสวย เดะ ปาดครับ เจ็ดต่อสี่ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟโป่งข้ามหัวอีกครับ บอลน้อยยกค่อนข้างห่าง เอาติดหลังเท้าซ้ายครับเต้ยกทำไงเก็บเต้หรือเปล่าโอ้ สวยงามครับ เต้เต้สุดยอด แหมคู่นี้ก่อนจะเตะกันนะครับ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ใน รายการค่อนข้างเยอะครับ เจ้าบอลน้อยบอกว่าถ้าชนะเต้จุฬาได้นี้คงแจกลายเซ็นไม่หวาดไม่ไหวครับวันนี้ครับ ฝั่งเต้จุฬาหนีไปเป็นแปดต่อสี่ครับ ผมก็กินครับ
ฮะ
ผมก็กินครับ
บ่อันย่างอันว่าสิออกมาให้ถามเบิ่งว่าอั่นเป็นตาแซ่บบ่นะครับ
หอมตอนนี้ผมยังหอมอยู่ <laughs> แต้มแปดต่อสี่ครับ เต้เสิร์ฟครับโป่งข้ามหัวเหมือนเดิมครับ หน่วยเปิดสวยยกระเบิด เหมือนเจ้าหนุ่ยจะมีอาการครับจังหวะเสิร์ฟข้ามหัวของเจ้าเต้ครับ แต้มสี่ต่อแปดครับ อ่าเดี๋ยวครับตอนนี้โค้ชของทางเจ้าบ้านนี้กำลังจะเข้าสิงนักกีฬาครับ สี่ต่อแปด เจ้าหนุ่ยเสิร์ฟเสียครับ
ใช้แต่กระดาษไอ้กล่องกระดาษ
แปดต่อสี่
เสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟต่อสอง
สี่ต่อแปดครับ
เสิร์ฟต่อสอง
เสิร์ฟต่อสอง ลองไปสองพัน
ไม่มีราคาเลยอ่ะ
เตะรับไว้ได้ครับ
ราคาหน่อยราคาหน่อย
ยกสวยเด้งดากสวยงามครับ เต้เริ่มยกต่ำลงได้ยกสูงก็ดีนะเต้ รอบ
บ่เป็นหยังดอกดากสูงอยู่
รอบ รอบมาถึง เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แปดต่อสี่ครับ เสิร์ฟไล่ไปบอลน้อยรับสวย ยกมาระเบิดแล้วครับลูกนี้ครับ เพิ่มเพิ่มไม่ต้องเข้าไปเพิ่งให้คนอื่นเข้าเดี๋ยวออกยาก
โอ้ยนึกว่าจะนึกว่าสิบ้าเป็นห่วงกันเลยเดี๋ยวออกยาก
เดี๋ยวออกยาก
ดูกวงงูกวง
ไม่งั้นต้องยกความหงายออกนะครับออกยาก แต้มสี่ต่อแปดครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปเลยเดี๋ยวออกยากโอ้โหนึกว่าจะมีความเป็นห่วงเป็นใย
เตจุฬายกสั้นแบ็กดีครับ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยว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 เจอพี่พี่ตู แต่แอดมินน่ะต้องพี่ตู
แต้มสี่ต่อแปดครับ
ผมนึกว่าภาคเบียร์
บอลน้อยยกห่างครับ เอาเจ้าหนุ่ยเตะเสียครับ
โดนไอ้สมุนไพรมาเลยนะต้มไก่
พี่ครับโทษครับผมยืมไฟแช็กนะครับ ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ แต้มเก้าต่อห้าครับแข่งขันกันที่สิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ เต้จุฬาเสิร์ฟไป หนุ่ยเปิดสวย บอลน้อยยกสวย อืม สี่ต่อเก้าครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดขวามาเตรับสวยครับ ยกอย่างนี้ก็เด้งดากดีครับ โอ้
เตะแล้วบ่ เตะผู้ใดบ้านี่
เตเตเบรกก็เตะ
ฮะตัวเตะเตะผู้ใดสีลงครับ
ไปล็อกตายล็อกตาย
ฮะ เตะแปดเดียว ไป ดุกยักไง สืบยาไง ข้ามหัว วันนี้มาเบิ่งซื้อๆเราไปกินเบียร์พอแล้ว
แต้ม ห้าต่อเก้าครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดมาเต้เปิดหลังเท้าซ้ายได้ยกไป ปังเตะดีครับ เต้เต้อย่าเฝ้าไปคุยกับคนข้างสนามสิเมีย <laughs> เก้าต่อห้าครับ เต้จุฬาเสิร์ฟครับ บอลน้อยเปิดซ้ายได้ครับยกสวย เอาโดนเกี่ยวครับ ตีหัว เอาบอลน้อยเปิดซ้ายได้ยกใหม่ โอ้โห เตะขึ้นมาลากไหลเขาไปเหยียบรถ ว่าลากไหลขึ้นหน้าไปเหยียบนะ เออ ห้าต่อเก้าครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตะเปิดสวย ยกสั้นแบ็กยอดอืมขาไม่ถึงครับฝั่งโน้นครับ ปีหน้าอาจจะถึงครับลูกนี้ครับ
ปีไหนแห้งสั่นมึงก็
<laughs>
มันหดลงตัว
แต้มเก้าต่อห้าครับเต้เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดมาบอลน้อยเกี่ยวหลังเท้าหลุดครับลูกนี้ครับ แหมลูกนี้เรียกว่าหลอยครับหลอยหยอดครับ
นี่
ไอ้ กล่อมเดียวมาห้อง
บอ
แค่เดียว
พอแล้ว มือนี่ผมเตะมือแล้วเช็คกับว่า เท่าแล้ว แต้มสิบต่อห้าครับ เอาหลอยหยอดอีกแล้วครับบอลน้อย โอ้โหเจ้าหน่วยมีซันแบ็กเหมือนกันครับ ห้าต่อสิบ
สนามเพลิง
เตะยกเตะแล้วครับ เตะสวยครับ ไปขอไฟแช็กกับพม่ายับเอ้ยวัดเจ้าสนามเพลงนะต้อง บิจิตบิจิต
มิเชมิเชมิเชมิ
ไม่ เป็นพม่าอยู่ด้วย
เอาสิขอกับผู้หญิงไงขอจะไม่ยิ่งพี่
สิบต่อห้าครับ เอาบอลน้อยหลุดครับโอ้เจ้าเต้เสิร์ฟเข้ากลางครับเหมือนเจ้าหนุ่ยจะเปิดครับ เหลือแต้มเดียวเกมครับ แต้มสิบเอ็ดต่อห้าครับ
ดอเอ้ย
ลูกเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อห้า หน่วยเปิดสวยบอลยกสวย
เอาอยู่เลย จัดมากเลย
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ หนุ่ยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตะเปิดหลังเท้าซ้ายไม่ได้ยกขึ้นเตะหลังคอร์ดครับ โอ้บอลน้อยเกือบเกี่ยวได้ครับ
เสิร์ฟดีแล้ววันลูก โอ้ยไงเขาเนี้ยเห็นมากันได
บอลต้องไฮเต้เกมไปเลยเสียพิงเน็ต เสียพิงเน็ตด้วย
เล็กเล็ก
เตะเสือไปพิงเน็ตไม่ตายครับ ห่างครับเกี่ยวหรือเปล่าโอ้โหเตะเข้าดูกซ่วงครับลูกนี้ครับ
เล็กเล็กเล็ก เล็กมีหัวขวาหนึ่งเล็ก
ห้าต่อสิบเอ็ดครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ลูกออกครับโอ้โหออกไปนิดเดียวครับ
ไอ้ซื้อเพจยังหรอผมมีแปลความผมอยู่เขาไปเบิ่งความ
ตะกร้อเขาเซนตะกร้อเขาเซน หลังเท้าซ้ายโอ้ไม่อยู่ครับ ใน YouTube ด้วยครับ เออ เอากับผมเห็นลง YouTube อย่างเดียว เพจคนมาไล่สดหลายเรามันยานยอดวิวกัน เพจมันยานยอดวิวกันคนเห็นหลายเกินไป ผมก็เลยเฮ็ดไป YouTube ช่องผมภาพชัดกว่าทุกช่องนะผมบอกเลย YouTube
ความเตะ จะได้กดหัวใจให้
เฮ้ยถ้าถ้าได้ยินเสียงผมด่าใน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 ตอนฉากก็จะวางผม
เฮ้ยไม่ได้แล้วมันเป็นกลางก็แอดมินอ่ะ
บอกผมแจ้งผมแจ้งไว้แล้วว่าแอดมินจับฝั่งกับฝั่งเต้มาพันหนึ่งนะครับผมผมอาจจะลำเอียงนิดหน่อย <laughs> ผมแจ้งก่อนแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ว่าผม
เนี่ยกันไล่จังซี่นะ
เตะเสิร์ฟยอด บอลเหมือนจะลากเล่นเองเอาไม่ลากครับ ลุกออกเกมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหลังหมดโควิดนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะมีคู่ใหญ่ๆให้ดูครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
เอาหัวลงไป